สวัสดีกันครั้งนึงนะครับพบกับรายการ The Med SHOWGODGAMER กันครั้งนะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft Project Bedwars Season หนึ่งนะครับ กับเพื่อนของผมโอเจ้าเกมเมอร์ทีวีเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ <gasps> หายใจไม่ทัน โอเคฮะ ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อทองครับ
เย่ถามว่าทำไมไม่ใช่ถามว่าทำไมไม่ใช่คนเดิมนะฮะ
เย้
เพราะว่า ผม Bed Wars เนี่ยผมผมไม่ได้กำจัดแล้วเอ้ยผมไม่ได้จำกัดไงว่า จะเป็นคนไหนมาเล่น เป็นคนไหนมาเล่นก็ได้ จะเป็น เอฟ ซี มาเล่นกับผมก็ได้แล้วแต่นะฮะ นอเล่น เอฟ ซี มามาถ่ายคลิปด้วยก็ได้นะฮะ Minecraft Project Bedwars นะครับ นี่ เจ๋งสุดๆนี่ถือว่า ถ้าคนเก่าชื่อหยก แต่คนใหม่ชื่อทองนะ ต่อไปอาจจะเป็นคนละคนก็ได้นะฮะ นอ มันไม่ได้มันไม่ได้จำกัดไว้อยู่แล้วนะฮะว่าจะเป็นใครนะ ขอให้อัดคลิป Minecraft Project Bedwars ไปเรื่อยๆนะครับ เกมเริ่มพอดี โอเค ทองทอง ต่อบล็อกก่อนเลยคุณไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้น ระหว่างนี้ไม่รออะไรทั้งสิ้น ต่อต่อต่อ ต่อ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 
คุณเมธครับคุณเมธ
ต่อ ต่อฮะ
เดี๋ยวผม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 เอาดาบมาป้องกันคุณนะ
คุณไปต่อบล็อกต่อนี้ทำไมไม่ยอมคาบล็อกมาล่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ป้องกันเตียงไว้ก่อน เร็ว
ครับครับครับ
ถึงกลางแล้ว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 
โอเค ครับครับครับ ผมกำลังตามไป คุณแม่คุณแม่สร้างให้ฐานฐานฐานที่มาของเรามันใหญ่ๆเลยมันจะได้ไม่ไม่มีการตกไง
เร็ว ไม่เป็นไรหรอกจ้า
คุณแม่จะเอาบล็อกไหมผมผมมีนะ
คุณคุณเฝ้าไว้คุณเฝ้าไว้
ผมเฝ้ากลางนะโอเคครับ
อืมเฝ้าเฝ้ากลางไว้เลย
เฮ้ยคุณคุณแม่ครับผมตีตกเลยนั่นน่ะ
เออแล้วแต่เลยเดี๋ยวผมคัดธนูไปยิงก่อน โอเคโอเคโอเคมาอยู่ข้างบนมาอยู่ข้างบนเห็นป่ะเห็นป่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วครับ คุณ คุณแม่
ยิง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 เปิดมาได้เปรียบ เปิดมาได้เปรียบนี่คุณคุณเอาธนูไปเอาธนูไป อืมอืม
อ่ามา
เออไปเลยนะคุมกันไว้นะยิงมันด้วยนะ
ครับผม
โอเคโอเคโอเค วันนี้วันนี้มาเทพวันนี้มาเทพ มีเปอร์เซ็นต์ชนะสูง มีเปอร์เซ็นต์ชนะสูงครับจังหวะนี้ คุณทองคุณทองเขาอาจจะมีเสียงรบกวนนะฮะเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวนะ
แคป
คุณทอเป็นไรผมได้ยินเสียงอะไรว้าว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 อะไรสักอย่างหนึ่ง
อยากให้น้องเขาเบานะครับจังหวะนี้
ใช่ฮะ
คุณแม่ครับของคุณนะครับที่ซื้อไอ้ธนูนี้ยิงติดไฟใช่ไหมครับ
ไม่ยิงติดไม่ติดไฟครับอุ้ย
โอ้ยโอ้โหแสดงว่าโดนแสดงว่าโดนไอ้นี่ไง
ธนูคุณยิงติดไฟด้วยเหรอ ไม่
ใช่
ไม่ติด
ผมยิงโดนติดนะ
มันอาจจะกำลังเปิด lucky block ก็ได้ไฟก็ได้ ผมเห็นคุณยิงไม่เห็นติดเลยนะ
อ่าไม่แน่
โอ้โหฟางฟางอะไรมันขนาดนั้น
เออไม่โดนไม่โดนหรอก เฮ้ยผมว่า
ฟ้า ฟ้าไว้นะเอาอาหารเปล่าเอาอาหารเปล่า
อ่ามาก็หน่อย
อ่าอ่า
มาหน่อยมาโอเคโอเค ผมยังไม่มีชุดเลยเนี่ยจังหวะเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปครับให้
โอเคครับ
คุณเป็นคนคุ้มกันเดี๋ยวผมเป็นคนสนับสนุนของแล้วกัน
ครับ มีกี่คนกันแน่เนี่ยครับ
อะไร
อ๋อสองสองเหรอครับเนี่ย
ก็สองสองไงสองสอง
ครับครับ
เล่นง่ายสุดๆแล้วเนี่ยสองสอง
ครับ ใช่
แล้วทำไมเสียงคุณรู้สึกแปลกๆ
ครับครับครับอ่าอ่าพูดแบบเต็มเสียงก็ได้
เสียงคุณเปลี่ยนไป อันนี้เอาดาบไป
นะครับ
หนักข้างหลังนั่นน่ะเออ
เฮ้ยดับดับดับอ๋อ
ใส่ชุดเกราะก่อนดาบดาบก็เทพ คุ้มกันไว้นะคุ้มกันไว้คุ้มกันไว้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 
ครับ ดับมาดับแทนดับดับทองเลยแล้วกัน
เดี๋ยวครับของดิเชตไปตรงนั้นดีกว่า
คุณคุณเออผมผมว่าผมเอาที่กันผมก็ดีกว่า
เสียงคุณแบบรู้สึกเบาลงทันที
ครับครับครับอ่ะโอเค
ครับครับครับ
เดี๋ยวผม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 จะสร้างที่ไว้ยิงธนูโดยเฉพาะเลยนะครับ
ครับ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 
อ่า แย่ละแย่ละแย่แล้วนะครับตอนนี้ครับ
ครับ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 
ครับ ตลกดีฮะ
ผมผมได้ธนูไฟแล้วนะครับ
อันนี้แหละครับ
ใช่ครับ
คุณไม่ตับ
คุณเฝ้าไว้นะครับ
เอ่ม คุณคุณไม่คุณไม่ไปกันก่อนเดี๋ยวผมเอาของไปให้ไปให้ไปให้ เอาไปใส่กับของแบบโหด เอาแวะแวะแวะเก็บแวะเก็บ
ผมเฝ้าอยู่ครับมาสิครับ
ของเต็มเบย
มาสิครับ
เต็มเบยนะครับเนี่ยจังหวะนี้ ครับ
ครับบล็อก
เอมโมลงเอมโมลผมไว้ให้ในนี้แล้วนะ
ครับบล็อกมาให้หน่อยดิครับ ผมต้องการบล็อกครับครับบล็อกมาให้หน่อยครับ
บล็อกอะ
ใช่ครับ
ผมเหลือสิบอันอะ อ่ะเดี๋ยวค้าให้เยอะๆเลยนะ
เออมาเถอะ ครับคุณเห็นแท่งบาสป่ะ
ฮะ
มีคุณครับแท่งบาสมาให้หน่อย
แท่งบัสคือวัดงง
หาดิที่มันเป็นแท่งบาสอะแท่งสีทองอะ
แท่ง
มีป่ะหรือไม่มี แต่คาบล็อกไหมผมก่อน ผมลงไม่ได้
ครับครับครับ คุณคุณไปอยู่กันตั้งตรงนั้นอะ
นะ
บล็อกเหรอ
ก็ผมเออเอาบล็อกเอาบล็อกมันช่วยผมหน่อย
บล็อกเหรอ
ผมลงไม่ได้ ผมยิงรัวๆเลยเนี่ยฐานมันมีแต่ไฟแล้วเนี่ย
คุณแม่อ่ะ
ดึง
ไหวป่ะไหวป่ะ
เฮ้ย ปึ๊บ
อ่ะ
โอเค
อุ้ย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 
โอเค
ดีโอเค
ปลอดภัยปลอดภัย
เดี๋ยวผมไปหยิบของมาให้อีกอันหนึ่ง ฮะ ต้องหยิบแล้วนะ
emerald อ่ะ emerald สิบหกอันคุณไปทับครับธนูไฟเลย
สิบหกอันนะ
เออเอา
โอ้
บวกฟันครับธนูไฟได้
กว่าอันแล้วเนี่ย
แต่ลูกธนูไม่ต้องครับก็ได้นะเพราะว่าคุณมีอยู่แล้ว
ผมมีอยู่แล้วไง
เอ้ยไปเฝ้ากลางก่อนผมไม่ได้เฝ้าเลย
ก็
เนี่ยมันเปิดได้ระเบิดอีกแล้วผมได้ยินเสียง
ก็เข้าไปตรงนี้วันนี้ คุณคุณคุณของผมเก็บไว้ในนี้เลยนะครับ
ครับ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 
แล้วก็เดี๋ยวไปสมทบกับตอนนี้
มา
เจอเจอศัตรูยัง
เจอเลยครับมีอยู่สองคนนี่แหละครับไม่ได้มีเยอะหรอกครับ
เออเดี๋ยวผมปีนขึ้นไปดูด้วย
คุณมามันมีที่ยิงธนูอยู่ขึ้นมานะ
ครับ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 
กระโดดขึ้นไป เออ
โอเค
เก็บไว้เก็บไว้
เอ้ยเอ้ยโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมัน
รู้สึกรู้ รู้สึกเหมือนเมื่อกี้เห็นโผล่หน้ามาแวบ
เออก็ใช่ไงผมจะยิงไปผมยิงไปแล้วมันหลบ
ๆยิงตัวที่มันอยู่ข้างบนก่อนมันไปยังอะตัวอยู่ข้างบนอะ
ยังยังผมเห็นแล้วโอเคผมยิงโดนมันหนึ่งนัด หนึ่งสองดอกครับจังหวะนี้โดนยิงไปสองดอกเจ็บเจ็บ
มัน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 กระเด็นไม่ตกสิครับทำไมไม่ตกล่ะ
เออคุณยิงข้างข้างข้างเดี๋ยวผมยิงข้างซ้ายคุณยิงข้างขวา
ยิงที่สูงสูงอะดีมันมีอะไร
เอ่อ จะได้เปรียบไง
อืม
แต่ผมยิ่งสูงยิ่งหนาวก็ตกไปตายเลยนะครับ
ไม่มีบล็อกอีก
ก็ใช่ไงครับมีบล็อกให้ยืนโอ้โหมันมันทับกันอ่ะ
เออเออคุณมีบล็อกป่ะเดี๋ยวคุณเฝ้าไว้นะเดี๋ยวผมมา
เอาครับครับ
เนี่ยเขาเรียกว่าทีมไงทีมดีทีมดี
อุ้ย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 มันปิดมันปิดหมดเลยอ่ะคุณเมธมันแบบมันไม่ให้เรายิงธนูเข้าไป แนวเตียงมันเลย
คุณก็เฝ้าไว้เถอะ
คุณเมธ
เฝ้าไว้
เอ้ยคุณเมธเอาบล็อกเอาบล็อกไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยผมโดนยิงตกอ่ะเจ็บเจ็บเจ็บ
มันไม่มีธนูแล้วเหรอ
มัน มีธนูแล้วมันยิงผมมาตกเลยอ่ะ
มัน เอาอย่าหิวเปล่าอย่าหิวเปล่า
ไม่ต้องเออมาเอามาเอามาหน่อยครับ
อย่าฮิวอ่ะ
จุกเลยเนี่ยโดนทีจุกเลย
อย่าฮิวไม่มีอ่ะ เดี๋ยวครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมไปกัน
นี่เอา เอา
ผมแปะแปะแปะของกันเตียงก่อนดีกว่า นะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมป้องกันเตียงเองคุณมามาบุกกลางก่อนเร็ว
ผม อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้อ่ะคุณคุณแม่เดี๋ยวผมทิ้งบล็อกไว้ให้นะเอาเอาไปปิดไปปิดเตียงไว้ด้วยนะ
อืมอืม ใส่ไว้ในกล่องเลยเชดอะ
ครับ
อุ้ย โอ้ยมันมีธนู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ก็ผมถึงบอกไงว่าจุกเลยผมยิงมันยิงผมตรงอ่ะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยยาฮิวสิครับจังหวะนี้รออะไร
คุณไม่ใช้ยาฮิวไปเถอะเลือดโอ้โหต้องกินอาหารแหละ โอเคโอเคโอเค
ยาฮิวสิครับ
โชคดีที่คุณแม่ให้หมูย่างมาตั้งเยอะ ครับ
หมูย่าง
โอ้โหโอ้โหได้ยินเสียงธนูโอ้โห ธนูคุณแม่เหรอธนูไฟอ่ะ
อืม
อุ้ย
อืมอืม
อุ้ย อุ้ยคุณแม่เลือดผมเลือดเลือดผมเหลือครึ่งหลอดอ่ะครึ่งครึ่งเดียวครึ่งหัวใจอ่ะ
กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
ตอนนี้ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันผมแอบอยู่ตรงเอื้อ
ไม่
ดับ no
เรา
โอ้ no
เราเสียกำลังพลไปแล้ว
ไม่โชคดี โชคดีโชคดีผมมีของเก็บไว้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคได้ได้ lucky block มาแล้ว
โอ้ย เอื้อ
ได้เพิ่งได้มา
ตายแล้ว คุณตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วทะลุทะลุ
ใครใครตาย
ผมไง
อ๋อ
มันถึงกลางแล้ว
โอเค
แถมมันมาทีมเราง่ายมากด้วยเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ป้องกันไม่ได้ป้องกันอะไรตรงทางเดินเลย
มาถึง เอ้ยผมลืมหยิบลูกธนูอ่ะคุณคุณฝากคุณแม่คุณแม่ไปไปกันหน่อย
อันนี้เอาธนูไปอะ
เออผมว่าของผมเต็มตัว อ่ะเอาลูกธนูให้ผมนะ
เอาธนูไปดิ อันนี้เอาไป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 
ยังไม่ได้ลูกเดี๋ยวผมหยิบอ่ะลูกธนูอ่ะ
ไป อันนี้นี่เริ่มสับสนแล้วเริ่มสับสนแล้ว
โอเค โอเคมัน โอ้โหไม่ทันหรอก
ยิงยังไงก็ได้ให้มันตกอะ
จังหวะนี้ โอ้ยมันโอ้โหมันโอ้ยผมโดนสองนัดก็จุกแล้วคุณแม่ เดี๋ยวผมสุ่มสกายบล็อกกันเผื่อได้ของดีเท่มา
lucky block skyblock อะไรเรา
เออเออผมพูดผิดจำจำจำเพลิน
คนคน คนละมินิเกมแล้ว
จังหวะนี้
skyblock อะ
ใช่ไงเอ้ยโอ้ได้ยาคิวขอบคุณมาก
โอ้ย
เดี๋ยวขอกินยาคิวก่อนจะตายแล้วน่ะโดนทีเดียวก็จุกเลย
โอ้ย โอ้ โอ้
อุ้ย
ตอนแรก
ได้ของอะไรมาเยอะแยะโอเคผม
สงสัยหลงหลงตัวเองมากเลย คิด
ใคร
พวกเราไงคิดว่าจะชนะแต่ก็ไม่ชนะ
ใช่
ไม่เป็นไร
เอ้ยไม่แน่ไม่แน่ตอนนี้เราเจ้าเจ้ากันไปนะครับคุณเมธ
ผม
โอ้ย
เอาดิธนู เฮ้ยผมยิงมันแต่มันไม่ติดไฟอ่ะเฮ้ยมันโกงแล้วนะ
เออ ผมผมก็ยิงมันไปจนจุกแล้ว อุ้ยโอ้โหนัดอยู่ตายมันงงแป๊บเลือดเต็มนั่นอ่ะ ผมงงเลยคุณเมธ อย่าบอกนะว่าเราชะตากรรมเหมือน
โอ้ยโดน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 แล้วมันติดไฟโดนแล้วมันติดไฟ
อุ้ย โดนโดน ติดไปฮะ ผมนึกว่าโปร
เออเออมัน มันจะกลัวยังเนี่ยมันจะมันจะกลัวเรายัง กลัวเราสิ
เออ
กลัวหน่อยธนูไฟเลยนะ อืมปิด
คุณคุณผมว่าคุณเออเออ
อืมทางขึ้นทำทางขึ้นเออ
เอ้ย อ้าวทำไมทำไมทำไม emerald หายไปหมดหมดเลย
อ่ะผมเอาไปใช้
อ้าวหมดเลยเหรอ
เอาวะล่ะเอาไปครับธนูไฟไป
เอาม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 าจะเอาคาไปครับของอยู่
อ่ะ
เพราะผมต้องใช้ ธนูเอาธนูไฟเลยเนาะ
อืมธนูไฟเลยธนูไฟเลย
เพราะจะ ธนูไฟ เออเดี๋ยวนะเออลูกธนูโอเคครบแล้วก็เอา emerald คืนมา แล้วผมก็จะ craft ดาบอีกทีนึงเอ้ยเอาดาบอีกทีนึงนะ
มี emerald เหลือปะ
emerald เหลือสามสามอันอะต้องไปเออผมผมเอาดาบเหล็กเลย
เออเออ ครับดับเหล็กได้ครับดับเหล็กได้สองอันเลยเอาครับเลย
ผม craft ได้อันเดียวดิประเด็น
เอาไหนบอกก็เหลือ emerald สามอันไง
สามอันไงไอ้มันเราสามอันดาบเหล็กมันมันอันเดียว ดาบเหล็กมันสามพอดีเลย
โอ้ยมันมีธนูไฟแล้วคุณ
My God นะตัวนี้
ยิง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 
ก็มันมันได้เอามาล่อเต็มเต็มเลยนะน่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ช่วยกันยิงช่วยกันยิง
แป๊บนึงแป๊บคุณคุณคุณครับ
เฮ้ยอย่าบูอย่าบู
ผมผมบูเลยดิอ่ะเฮ้ยอุ้ย ไม่ยังตกอ่ะ
บอกว่าอย่า บอกว่าอย่าบูมันมีธนูไฟ
โอเคโอเคโอเค ตอนนี้ก็ทบทวนใหม่แล้วกัน
เฮ้ยธนูไฟผมขอเก็บไว้ในกล่องอุ้ยยังไม่ตายด้วย
เดี๋ยวผมขอเปิดเปิด lucky block ก่อนเผื่อได้ของดี
ของไม่เคยได้ของดีเลย
ได้ละ
lucky block อะ
โอ้แต่ผมผมได้ของดีอะตอนนี้ โอเคโอเคได้ได้แอปเปิลทองมาอะ ได้ไงอะตายได้ไงเมื่อกี้ไม่ไม่เสร็จไม่ตายด้วยซ้ำ
ก็เพราะมันมีสิทธิ์แล้วไง ตรงนั้นก็เลยตาย
เออโอ้โหผมผมจังหวะตาบอดผมแอบแป๊บนะคุณเมธตาบอดอะตอนนี้ อยู่ในช่วงตาบอดนะตอนหนึ่งสี่วิเอง มา
โดนโดน
โอเคตาปกติ
อู้ อุ้ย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 
โอ้ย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 คุณเมธเป็นไร
อุ้ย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 ไม่ตายด้วย ไม่มียาฮียงฮี เพชรเพชรเพชรขอเพชรนิดนึง
โอเคคุณคุณคุณ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันบุกมาแล้วมันบุกมาแล้ว
เฮ้ยผมผมกันให้ผมว่า เฮ้ยคุณแม่ตีตี
เออ ตีตีตี
ตีผม
ตีโอ
ผมตีผม้ตีตายแล้วโอเค
ไปบุกกลาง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 
เห็นแล้วเห็นแล้วบุกบุกบุกผมบุกแล้วผมจะผมจะบุกแล้วเนี่ย คุณไม่คุณแม่กันให้ผมก่อนเถอะ
เออ
ด่วนเลย
เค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 ขุดขุดทางมันก่อน
ไอ้มาเล่าเราน้อยมากตอนเนี้ยจังหวะนี้
ขุดทางมันก่อนขุดทางมันก่อนทางมันอยู่ข้างบน
ผมไม่มีที่ขุดอ่ะคุณเอาที่ขุดมายัง pickaxe อ่ะ
ผม ผมมีผมมีอุตส่าห์เอามา
โอเค pickaxe
ผมว่าแล้วมันต้องได้ใช้
โอ จังหวะนี้แหละขุดขุดทิ้งเลยขุดทิ้งเลยนะ
ขุดทิ้งอยู่แล้วล่ะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเอา emerald ไปเก็บฐานเผื่อก่อนปะ
ทุบเตียงมันเลย
ทุบทุบทุบกล่องของมันดีอ่ะ
ทุบเตียงมันเลยมันไม่รู้ตัวด้วยว่าผมมันบุกฐานมาแล้ว
เนี่ยกล่องเนี้ยเม็ด
โด
ว้าอุ้ยเย้ไอ้กา
น เย่
ยังหล่อ
ชนะแล้ว คุณถ้าเราฆ่ามัน
คนเดียวเองไม่ใช่เหรอ แต่เลือดผมก็เหลือ ที่มดมากๆตอนเนี้ย
ใช่ใช่
คือโดนทีตายอ่ะจังหวะนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตกอ่ะแล้วผมจะไปยังไงงงแป๊บเอื้อผมจะตายแล้วคุณคุณคุณแม่
รอ
อุ้ยอุ้ย
รอรอมันมาบุกรอมันมาบุกทีมเราดีกว่าแล้วเราค่อยฆ่ามันตอนนั้นเลย
อุ้ย เดี๋ยว
รอมันมาบุกทีมเราดีกว่า
เดี๋ยวผมเอาเอาเอามาล่อไปอุ้ย อ้วตายโถเอามาล่อก็อยู่ที่ผมผมเสียใจมาก ไม่ได้ด่าไม่ใช่ผมผมว่าผมจะบู๊ไม่ต้องละผมไม่มีของบู๊ โอเคตาบอดช่างเถอะยัง
มาปะล่ะครับเตียงถูกทำลายแล้ว
ยังเปิด lucky block ได้เฮ้ยโอ้โหผมมองไม่เห็นนะจริงๆนะ
โอ้ย
คุณเล่นไปก่อนเลย
เฮ้ยจะ
โป๊ะอุ้ยได้แล้วได้แล้ว
หลบอุ้ยอุ้ยดับเหล็กดับเหล็กดับเหล็กเอือ โอ้ไฟไฟไฟ คุณคุณคุณเอาดาบคุณไปเอาดาบคุณไป โอ้ดาบคุณเทพกว่าผมเยอะมากเลยเนี่ยเอาไปเถอะ
เอาไหน
ดาบคุณน่ะเทพกว่าดาบเพชรหลายเท่าเลยอะ
ดับ ไหนอะอยู่ไหนอะ
ข้างหลังตรง เอ็น พี ซี อะ
อ๋อโอเค thank you นะ
ดาบ เฮ้ยมันมา แล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วพร้อมไฟ
thank you thank you การกัน
สามสองหนึ่ง
อุ้ยโอ้โหตบตีผมตายเลยอ่ะ
อืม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 
อุ้ยคุณแม่สู้ๆอ้าวผมผมไม่ยอมครับผมไม่ยอมผมไม่ยอมครับถึงแม้จะมีแค่หมัดผมก็ไม่ยอมครับผมบัวขาวยับใหญ่เลย
เย้ชนะแล้ว
เย้ชนะแล้ว
วู้
โอ้โหหล่อเลยอู้
ทึนทึนทึน
ทีเหรอโอ้เร็วนะเนี่ย เร็ว
เย่เย่ งั้นอย่าลืมกด subscribe กด favorite และแสดงความเห็นใต้คลิปด้วยบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย
บายครับบาย
บาย